เอาละค่ะครูต่ายก็ร้อยเชือกอีกด้านหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ พอร้อยเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ สามารถที่จะ เอามาผูกโบได้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ชาย ที่เหลือเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะนำไปตกแต่ง เราอาจจะไปเย็บลูกปัด หรือว่าเป็นกระดุมสวยๆ หรือว่าดอกไม้ค่ะ ตกแต่งตรงปลายมันก็ได้เนี่ยค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยลายมันก็จะคล้ายๆ เหมือนเราใส่เชือกรองเท้าอะค่ะ คล้ายๆกัน ทีนี้ครูต่ายก็จะมา พาทำ ด้านข้างนะคะ ซึ่งมันจะต่างกัน ตรงที่ว่าด้านหน้าเนี่ยลายเขาจะชนกัน อย่างเช่นทึบก็ทึบ พัดก็พัดนะคะ โปร่งก็โปร่ง แต่ว่าด้านข้างเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็พับทบ ดังนั้นจะสังเกตว่าลายด้านนี้เนี่ยค่ะ พัดด้านแหลมเนี่ยเขาจะลง แต่พอเป็นด้านนี้ด้านหลังปุ๊บ พัดด้านแหลมเขาจะขึ้น เห็นไหมคะ มันก็จะต่างกันนิดนึงนะคะ โอเค แล้วด้านข้างเนี่ยเราต้องการที่จะให้โบเนี่ยไปผูกตรงเอว ดังนั้นเราจึงต้องทำตั้งแต่ช่วงวงแขนหรือว่ารักแร้ค่ะ เราจะเริ่มต้นตรงนี้ แล้วก็ลงมาจบตรงปลายตรงนี้นะคะ ซึ่งเวลาทำอะค่ะ เราต้องทำ แบบนี้จากด้านตัวเราลงไป ครูต่ายก็เลยต้องพลิกแบบนี้นะคะ พลิกด้านเวลา แขนกับ ด้านหน้ามันจะต่างกันนะคะ อันนี้ตรงนี้เนี่ยจริงๆความรู้สึกเราจะบอกได้เองค่ะว่าเราจะต้องพลิกด้านไหนขึ้นมา เนี่ยนะคะ ซึ่งครูต่ายก็ ถักโซ่เอาไว้แล้วเป็นสีเดียวกัน มันจะได้เนียนนะคะ แล้วก็ ใส่เข็มจะได้ถนัดแล้วก็รวดเร็วกว่า ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่ามันจะเสียเวลา แล้วก็การที่เข็มต่างกันนะคะ มันก็จะช่วยให้เราจำได้ด้วยว่า เข็มไหนเป็นด้านไหน จริงๆครูต่ายก็ลองใช้เผื่อเพื่อนๆไม่มีเข็ม ครูต่ายก็ลองใช้คลิป แบบนี้ค่ะ ต่างสีกันก็พอใช้ได้นะคะ พอใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าพอดีครูต่ายมีอุปกรณ์เยอะอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลย ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีจริงๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะดัดแปลงด้วยกิ๊บติดผม หรือว่าตัวคลิปต่างสีกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เราก็จะเริ่มแล้วนะคะ อันนี้ครูต่ายก็มาร์กเอาไว้ ก็จะเริ่มจากตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาอันนี้ออกก่อนจะได้เห็นชัด นะคะจิ้มลง ก็ดึงขึ้นไป อีกฝั่งหนึ่งก็เห็นไหมคะว่าอันนี้พัดจะมาด้านนี้ส่วนนี้พัดจะมาด้านนี้ เราก็ ดูว่าให้ลายโปร่งเนี่ยค่ะ ตรงกัน ส่วนที่เริ่มต้นมันก็คือเป็นแถวที่อยู่เหนือลายโปร่งตรงนี้ ค่ะเวลาที่เราเริ่มต้นนะคะ พอดึงไปปุ๊บ ตรงนี้มันก็คือจะเป็นขีดเส้นตรงก่อนนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย มันก็จะเป็นขีดเส้นตรงก่อน เราก็จับให้ปลายเนี่ยค่ะ จับให้ปลายสองข้างเสมอกันแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงไป เพื่อที่ตรงนี้มันจะได้เท่ากันตรงนี้มันก็คือครึ่ง เป็นครึ่งของ สายร้อยทีนี้เราก็เริ่ม พอดีตอนนี้สีเขียวอยู่ด้านขวานะคะเราก็เริ่ม พอแถวถัดมาเนี่ยมันเป็น ตรงนี้พอพัดแล้วแถวถัดมาก็เป็นลายโปร่งนะคะเนี่ยเราก็จิ้มงัดขึ้นอย่างเงี้ยจิ้มไปตรงกลางระหว่าง2ชิ้นนี้ค่ะแล้วก็งัดขึ้น ก็มาวางด้านหน้า ทีนี้ก็สีชมพู ก็ต้องมาที่ลายโปร่งเช่นกัน อันนี้จะดึงออกจะได้ พอดีมาร์กเอาไว้กลัวลายมันจะเลื่อนนะคะเพราะว่าด้านข้างลายมันจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ นะคะอันนี้เราก็ จิ้มลงไปที่ลายโปร่งเช่นกัน ก็ดึง ให้2ชิ้นติดกัน2ชิ้นเนี่ยคือ2ด้านเนี่ยติดกัน เพราะว่าถ้าเรามาดึงทีหลังอ่ะมัน จะยากอะค่ะเราก็ดึงติดไปตั้งแต่ตอนนี้เลย ต่อไปมันก็จะเป็นลายทึบนะคะเราจะข้ามลายทึบไปแล้วก็เป็นลายโปร่ง อันนี้ เราพอมีเจ้าของเดิมเขาอยู่แล้วเราก็ต้องมาวางข้างหน้า จะได้ไม่สับสนแล้วก็หยิบ ฝั่งนี้มา เกี่ยวตรงลายโปร่ง แล้วก็วางต่อไปก็ต้องเป็นอันนี้ แถวถัดมาก็เป็นเหนือพัด นะคะมีเจ้าของเดิมเราก็วางไว้ข้างหน้าเขา เนี่ยเราวางไว้ข้างหน้าเขา อันนี้พอลายโปร่งแล้วก็เป็นลายใต้พัด ฝั่งนี้เหนือพัดแต่ฝั่งนี้ใต้พัดตรงพัดอะค่ะมันจะกลับหัวกลับหางกัน ก็วาง ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเหนือพัด อันนี้ก็จะเป็นใต้พัด ตรงพัดเนี่ยค่ะมันจะกลับกัน แต่พอลายโปร่งปุ๊บมันจะต้องเป็นโปร่งเหมือนกัน เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะต้องตรงกันโปร่งกับโปร่ง ทึบกับทึบ ทีนี้ก็จะเหมือนกับที่เราร้อยชิ้นด้านหน้าด้านหลังแล้วค่ะ แค่ระวังลายตรงที่ว่าพัดมันกลับหัวกับหางกันเท่านั้นเอง เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ทึบแล้วข้ามไปแล้วก็มาเป็นโปร่ง อันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นโปร่ง ต่อไปก็เป็น ใต้พัด ส่วนอันนี้ก็จะต้องเป็นหัวพัด เนี่ยนะคะ ทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง มา จด ที่ห่วงสุดท้ายตรงนี้ แล้วเราก็ มาผูกโบ แบบนี้ ตามต้องการนะคะ เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปทำนะคะ ทีนี้ เราก็จะได้เสื้อคอแหลม ผูกโบที่เราสามารถที่จะรีโนเวทได้ตลอดเวลา นะคะ แล้ว ผ้าตรงชายเนี่ยเนื่องจากมันเป็นโปร่งๆแบบนี้ ถ้าเราต้องการที่จะทำเป็นเอวจั๊มเราก็สามารถที่จะถักสายร้อยค่ะ แล้วก็ร้อยรอบก็ผูกได้อีกเหมือนกันนะคะ ถ้าเช่นนั้นเราจะต้องถักเสื้อให้ยาวกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ หรือถ้าไม่ยาวกว่านี้เนี่ย อันนี้ก็ผูกได้แต่มันก็จะลอยๆนิดนึง มันก็จะน่ารักไปอีกแบบนึง เห็นไหมคะว่าเราได้เสื้ออีกแล้วนะคะ ได้อีกแบบหนึ่งแล้ว ตกลงว่าเราได้เสื้อหลายแบบ เราได้ชิ้นงานหลายแบบแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันค่ะว่าครูต่ายจะทำเสื้อออกมาเป็นลักษณะ แบบไหนอีก โดยการใช้ลายนี้แหละค่ะ ใช้ลายถักสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่แหละค่ะ มาเจอกันนะคะ